สวัสดีกันจ้าวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกัน ไปดูกัน คือจะข้ามภาคไปนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเล่นอะไร นะ วันนี้เราก็จะเล่นเหมือนเดิมเพราะพรุ่งนี้กูเล่นตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนไหนวะเมื่อคืนแล้ว ส่วนเราวันนี้เราจะมาเล่น Time Record เพราะว่าตอนบ่ายเราจะถ่ายเทดดี้กันเป็นภาคที่เป็น part ที่สามนะ เราจะเล่น Time Record กัน เพราะว่า user me เออเพราะว่า ฉันเล่น Time Record แล้วจะได้ record ที่แย่กว่าแย่หน่อย เพราะว่าใครที่สู้ได้ก็คนที่อยู่ในคลิปก็โชคดีไป เพราะมันเป็นอะไรที่ห่วยแตกมากที่กูอัดห่วยแตกชิบหายส่วนใหญ่ที่เราจะเล่นเราจะเล่น Time Obby นะ ลองไปที่ Ultra Hard ง่ายกว่า Ultra Easy อีกเพราะว่าเคยเล่นแล้ว นี่ ยังไม่ได้อ่าน World Record เลยว่าวันเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเนาะไปเล่นกันเองนะ เพราะว่าจะเล่นโหมด Master เอา ง่ายดี มันมีคนใช้ glitch กับไม่ใช้ glitch เอ้าตกอีกแล้วคือ World Record กับการใช้ใช้แบบว่าไม่ใช้ glitch ก็คือ สามจุดห้าแปด ความผิดพลาดแบบ glitch แหละ เป็นแบบว่าเขาแฮกแหละ สองจุดห้าห้าหนึ่ง ลองดูว่าเราจะได้ World Rec จะจะทำลายสถิติได้น้อยกว่าคนนี้ คนที่ได้ สามจุดห้าแปด หรือว่าน้อยกว่า สองจุดหนึ่ง ในที่ห้าหนึ่งเออใช่ ดูกัน มันต้อง pro obby จริงๆอ่ะ มันถึงจะเล่นได้นะ มันเป็นแบบสำหรับ pro obby เลย ซึ่งก็โปรอยู่นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่น obby เท่าไหร่ โอ้เวลาคือห่วยแตกชิบหายเลย โอเค ไม่เล่นแล้ว ลองมาเล่นแบบด่านอื่น เพราะว่าส่วนใหญ่จะเล่น mini challenge กัน ซึ่งเป็นคนที่แบบว่า beat the world record ได้ นะ ลองดูนี้ก่อน มาก็ตกเลยควาย จะเล่นด่านไหน น่าจะด่านนี้นะ มันง่ายอ๋อ Jesus Christ เขาบอกว่าถ้าใคร beat the world record ได้เท่าแบบว่าน้อยกว่านี้ก็คือ กูไม่กูตายก่อนอะโอ้ย อันนี้เล่นในแท็บเล็ตก็จะลำบากหน่อยโอ้ชโอ้ยังไม่ได้อ่านเลยว่า world record เท่าไหร่ โอ้ my โอ้ย ตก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 ดีกว่า โอ้ย เวลาเอ้ย เวลาจ๋า กูขอตายหน่อยจ้า อันนี้คือเป็นแบบว่าด่านที่ง่ายที่สุดแล้ว แต่มันมีคนทำ ทำไม่ได้เวลาเท่านี้ไง ถ้าทำได้ก็คือ กูจะกรี๊ดแตกอะ ลองคิดดูดิ เนี่ยมันสามหนึ่งจุดแปดอะ บอกว่าเราได้มากกว่า อันนี้เราตกไปเลย ต้องโกงออบบี้อะ มันถึงจะได้ ที่แบบว่าไม่ใช่แฮกอะ มาดูดิ แบบ แบบเนี้ยแบบฟลิกกี้อะ มันเป็นวิธีเนาะ ที่จะขึ้นไปอะ impossible เพราะว่านี่ หนึ่งจุดสามห้า วิ มึงทำได้ไง บอกกูหน่อย โอ้เชี่ย กูตกไอ้ควาย อันนี้คือเป็นด่าน คืออันที่มันมั่วๆแบบเนี้ย มันง่ายมาก แค่กระโดดเนี่ย แต่มันได้สาม ลองดูกัน เอ้า ตกอ่ะ ดูมันทำเวลาดิ แต่ดูกูทำเวลาดิ ดูกูดิ มามามาเดี๋ยวลองไปดูแอเรียที่สามกัน โอ้ my ถ้าทำอันนี้ได้ก็คือประมาณ ห่วยแตกชิบหายเลย มาเดี๋ยวเราลองไปเล่นแบบอันอื่นที่ไม่ใช่ฟลิกกี้อ่ะ เป็นแนวออบบี้ที่ฉันบอกไปแล้วล่ะ โอ้ย นี่เนี่ยแม่งเลย วัด ไอ้ควายมึงใช้ทางมึงใช้ความผิดพลาดเหรอ เฮ้ยของคนนี้จะเก่งนะ แม่งทำได้เวลาดีนะ ไอ้นี่เหมือนกันนะ โอ้ โอ้ย มึงทำได้ไง มึงแฮกก่อ ถ้ามึงได้เวลา หนึ่ง ถ้ามึงได้เวลาคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือมึงแฮก ของจริง Jesus Christ อันนี้เหมือนเป็นด่านที่ออบบี้ที่ง่ายแล้วแต่เราแบบว่ามันคิดว่ามันยากไงเลยทำไม่ได้ Oh my god ไม่เคยมาแบบว่าแอเรียนี้เลยนะ จริง แอเรียเท่าไหร่ น่าจะห้านะ ไหนลองซูมไปดิ เออ ใช่ อันนี้แอเรียห้า ไม่มีแอเรียหก เขาอาจจะอัปเดต มา โอ้ย ควาย มาเดี๋ยวลอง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 ด่านนี้ดิ ไม่ควรใช้ shift lock อะไรด่านเนี่ย เนี่ย กูได้แล้วเนี่ย อะไร เนี่ยซะ กูขอตาย มึงทำได้ง่าย มาเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นแบบ tower ดู นะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ tower อ่า เรามา เรามาถึงที่ tower แล้วนะ มาเป็นแบบตึกแบบเนี้ย ที่มันอยู่ข้างหลัง จะเลือกเป็นโหมด easy ก่อน โอ้ my god เริ่มกันเลย มึงทำได้กี่วิวไหม โอ้ มันนั่งยากอะ ต้องคงน่าจะใช้แบบ ลองเล่นโหมด medium ดู อืม ค่อยค่ะ ควายเอ้ย ฉันเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเล่นแบบ tower เท่าไหร่ เพราะว่าจะได้เวลาที่มากกว่าเขา โอ้ my ควาย กวนตีน กูเลิกแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะยากเนาะ เพราะว่าเราจะเล่น practice area ก็คือที่ฝึก area เนาะ โอ้ my นี่มันฟลิงกี้นี่หว่าควาย นี่กูได้แบบตาย ฮึบ นี่ อันนี้คือจะทดสอบสอบนะว่าแบบว่าเราจะกระโดดได้ไกลแค่ไหนกับความหนาของอันนี้นี่ ความหนาก็คือมันจะเริ่มหนาไปเรื่อยๆเนาะ เฮ้ยเพื่อนอย่าสิอย่ามา distract ฉัน มา โอ้ my god เกือบตก มา ลองอันที่สี่มันจะเริ่มหนาไปเรื่อยๆนะ ก็ยังมองได้อยู่ มันไม่น่าถึงแปดเนาะ เชี่ย กูบอกไง ว่ามันไม่น่าถึง โอ้ย หกก็หกอะวะ คือเราสามารถกระโดดข้ามนี่ได้ไง ซึ่งถ้าเป็นจริงๆ ก็คือกูกลัวแล้วไงว่าไม่ถึงแปดมันต้องเป็นแบบว่า ต้องเทพจริงๆแหละถึงจะถึงแปด เพราะดูแปดดิ ลองเจ็ดก่อนเพราะหกไม่ได้ ถ้าหกไม่ได้เจ็ดก็ต้องไม่ได้ ทำไมมันได้อ่ะ What the fuck ถ้าถ้าเจ็ดได้แปดก็ต้องไม่ได้ใช่ไหม ดูดิดูความดูความหนาดินามามาเดี๋ยวเราอีกที ตกหาทำไม อันนี้คือเป็นแบบลิงกี้เราต้อง โอ้ยกูตกแมปเลย คือแบบแบบสูงๆอ่ะเราจะทำไม่ได้เว้ยแบบนี้แบบสูงปี๊ดเลย อันนี้คือยังพอทำได้อยู่เว้ย แล้วเราก็จะกลับกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะแบบไหน เดี๋ยวเราจะมาเล่น เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันเพราะว่าตรงล็อบบี้มันจะมีการใช่ไหม เดี๋ยวไปเจอกัน คราวนี้เรามาถึงแล้ว ด่านที่แม่งง่ายที่สุดแล้วดู world record ดิเราทำได้สิบเราทำได้แบบว่าเจ็ดหรือแปดก็ไม่รู้อันนี้ทำได้หกเว้ย มาเดี๋ยวเราลองกัน กูบอกว่าแมปมึงนะถ้ามึงจะถามนะ โอ้ยทำไม คือถ้าใครทำเวลาได้มากที่สุดก็คือแบบว่ามึงจะไปอยู่สุดเลย โอเค Well I didn't film it เขาบอกว่าเขาแบบว่าลืมถ่าย ไม่เป็นไรกูถ่ายแต่กูจะลง YouTube เองไอ้ควาย คุณก็งงว่ากูเป็นคนไทย แต่ทำไมกูรู้ภาษาอังกฤษ ไม่เป็นไร กูเรียนกับเค้ก ไม่ใช่เค้กกินที่ไม่ใช่เค้กแบบว่ากินได้นะเป็น แอปเค้กอะแต่คราวนี้ฉันลบไปแล้วเพราะฉันเก่งพอแล้ว one million obby น่าจะเป็นกดไลค์เนาะ obby อะ โอ้ my โอ้ กูได้แล้วว่ะเมื่อกี้นี้ เนี่ยจะได้แล้วอ่ะโอ้อะไรวะ โอ้ มามามา เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวบ่ายนี้เราจะมาเล่นเทดดี้ภาคสองนะ เทดดี้เดี๋ยวดีไม่ใช่ภาคที่สองอะไรนะ part สามใช่เทดดี้ภาคสาม เพราะว่า กูกวนตีนมาก Just beat the world record แค่นี้มึง มาเดี๋ยวฉัน ฉันติดเรียนตอนเก้าโมงครึ่งแหละ ซึ่งตอนนี้มันเก้าโมงสองนาทีแล้วก็ ก็ต้องไปก่อนล่ะ บ๊ายบาย เจอกัน ไม่รู้นะว่าจะอ่านเบสบอลหรือเปล่า เพราะว่าฉันเรียนเก้าโมงครึ่ง บ๊ายบาย เจอกัน ใน เท็ดดี้ภาคที่สอง หรือเบสวอลตอนที่กูจะเล่นนะ บ๊ายบาย เจอ